รถ Toyota Revo เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Toyota Revo เข้ามาด้วยการแอร์ไม่เย็น ช่างจับเกจวัดค่าการทำงานค่ะ คันนี้ลูกค้าแจ้งเติมน้ำยาแอร์ใช้มาประมาณ 2 ครั้งแล้วนะคะ ค่าเกจด้าน low อยู่ที่ 40 ค่าอยู่ที่ประมาณ 180 ค่ะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ 15 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 33 องศาค่ะ รถผ่านการใช้งาน 135252 หรือ 135,252 กิโลเมตรค่ะ ก็ภายในรถนะคะ ลูกค้าแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นด้วย ระบบไฟระบบต่างๆออกครบค่ะ
ผลทางการเกษตรที่ราคาตกต่ำแต่ละอีกส่วนนะครับ ซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้
ตัววิทยุรับ เสียงได้นะคะ
ถึงหลายๆประเด็นนะครับ ที่สำคัญก็ เห็นว่า ทางพระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้มีการเน้นย้ำใน
พ่วงกับพวงมาลัยได้ค่ะ ก็ลูกค้าแจ้งอีกนะคะว่าเติมน้ำยาแอร์มาเมื่อ ไม่กี่วันนะคะ ก็ภายในรถเย็นได้อยู่ที่ 7 องศา คันนี้ถอดเช็ครั่วทั้งระบบค่ะ ด้านหน้าช่างลงมือถอดแผงแอร์ หลังจากที่ดึงแผงแอร์ออกมานะคะ ก็จะเห็นสภาพด้านหน้าของแผงหม้อน้ำก็จะมีเศษดินเศษฝุ่นเศษใบไม้เล็กๆอุดตันไว้เยอะค่ะ ก็เดี๋ยวช่างจัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ถอดออกมาช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดให้ค่ะ และจะเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์จะเห็นนะคะว่าน้ำที่ไหลออกจากแผงแอร์มามีแต่เศษดินเศษฝุ่นค่ะ ช่างจัดการเป่าฝุ่นความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ค่ะ ฝุ่นค่อนข้างอุดตันเยอะ ถอดคอมแอร์ค่ะ คอมแอร์รถ Revo ออกมาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวช่างตรวจเช็คชุดคัดแอร์ ตัวหน้าแดงค่ะ ตัวคอยด้านล่างนะคะ ก็แดง ช่างจัดการความถ่ายน้ำมันคอมไม่ให้มีน้ำมันคอมออกมาเลยค่ะ ภายในรถช่างก็ลงมือถอดหน้าปัดค่ะ เพื่อนำตู้แอร์ออกมาเช็ครั่ว ช่างจัดการถอดหน้าปัดค่ะ และตอนนี้จะยกตู้แอร์ออกมา ช่างจัดการยกตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะได้มาแกะและนำตู้แอร์เช็ครั่วค่ะ และล้างความสะอาดเปลือกตู้แอร์ต่างๆนะคะ ที่ฝุ่นเกาะไว้ให้ค่ะ ช่างแกะตู้แอร์ออกจากเปลือกเรียบร้อยค่ะ นี่ก็สภาพตู้แอร์ค่ะ ตู้แอร์ก็จะเป็นเชื้อรา เราจะเห็นนะคะว่ามุมด้านนี้ก็จะมีแฉะๆเดี๋ยวให้ช่างนำตู้แอร์ไปเช็ครั่วค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพวกเปลือกตู้แอร์ที่แนบกับ ตัวช่องลมภายนอกนะคะ ก็จะเห็นว่าหนูเข้ามาในรถได้แล้วนะคะ ก็จะมาแทะ ตัวฟองน้ำประกินฟองน้ำต่างๆเนี่ยนะคะ รอยหนูแทะ ก็พวกเนี้ยค่ะ มันจะเป็นพลาสติกนะคะ ก็หนูสามารถแทะและเข้ามาในรถได้ และตัวใบไม้ต่างๆนะคะ ก็เข้ามาในรถได้ ก็เดี๋ยวจุดนี้จะติดตะแกรงกันหนูกันเศษใบไม้ให้ และจะเปลี่ยนประเกนฟองน้ำ เปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ค่ะ ก็มีนะคะกรณีที่หนูแทะ พวกพลาสติกพวกนี้แล้วเข้าไปในรถกัดชุดสายไฟต่างๆภายในรถทำให้ระบบ ไฟในรถนะคะรวนหรือว่าระบบไฟรถรวนทั้งคันก็ต้องตรวจเช็คไล่หาสาเหตุ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ตัวอื่นนะคะก็จัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้ค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Toyota Revo ค่ะก็หลังจากที่ถอดออกจาก ในรถมา ก็เจอตู้แอร์รั่วชัดเจนค่ะ ก็จะเห็นนะคะจุดที่รั่วก็จะเป็นบริเวณจุดด้านข้าง ที่เป็นตามดขึ้นเนี่ยนะคะ สรุปคันนี้เจอตู้แอร์รั่วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเซตอะไรใหม่ที่จัดลงให้ค่ะ เช็ครั่วแผงแอร์รถ Toyota Revo ค่ะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวช่างจัดการล้างระบบภายในแผงเพื่อเคลียร์น้ำมันคอมเก่าทิ้ง และจะได้เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ให้ใหม่ค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ Toyota Revo คันนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตู้แอร์เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Denso Expansion Valve เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Denso ตัวกรองแอร์ ตัวนี้ก็ใช้มาตรฐาน Protect ค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ก็จะนำเปลี่ยนทุก 30,000 โล ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมใหม่ก็เลือกใช้ ND Oil 8 เปลี่ยนลูกยาง O-ring จุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ คันนี้นะคะ ตัวคลัตช์เดิม แผ่นหน้าแดง ตัวคอยแดง ก็จัดการเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์ใหม่ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่ อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Toyota Revo คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูอะไหล่ใกล้ๆค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์นะคะ ที่ตัวตู้เก่ามีการรั่วซึม นี่ก็จะเป็นตู้ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ พร้อมกับเปลี่ยนตัว Expansion Valve ให้ใหม่ ตัว Expansion Valve ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 60,000 โลค่ะ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้ 1 ชิ้น ตัวกรองแอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ดีค่ะ ถอดแผงแอร์ออกมาฉีดล้างความสะอาดเช็ครั่วมีรั่วนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ให้ 1 อัน ตัวไส้กรองไดเออร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 30,000 โลค่ะ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ก็เลือกใช้ ND Oil 8 มาตรฐานเดนโซค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงจุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ตัวลูกยางโอริงรับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน 1 ปีค่ะ เปลี่ยนชุดคัดแอร์ใหม่ให้ 1 ชุด ตัวชุดคัดแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์รถ Toyota Revo ค่ะ จากล้างความสะอาดภายนอกให้ เช็ครั่วคอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคัดแอร์ใหม่พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ค่ะ ก็ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า QC กันก่อนนะคะ ของใหม่ก็มีผิดพลาดกันได้ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงเปลือกตู้แอร์ได้ค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ก็จะรื้อหน้าปัดประมาณนี้ค่ะ ก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดหลังหน้าปัดให้ด้วยนะคะ ที่เป็น
ดูดฝุ่นความสะอาดผมด้านหลังหน้าปัดให้ค่ะ
ช่างจัดการล้างความสะอาดเปลือกตู้แอร์ให้ค่ะ ช่างจัดการล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ
เอาล่ะต้องห่ออ่ะอันนี้เดี๋ยวกูใส่ใน
จัดการล้างระบบภายในสายออกมาค่ะ เคลียร์น้ำมันคอมเก่าออก ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงแอร์ค่ะ จัดการล้างระบบภายในแผงแอร์ออกมาค่ะ จะเคลียร์น้ำมันคอมนะคะ เก่าในแผงออก เดี๋ยวให้ช่างจัดการล้างระบบจนใสสะอาดค่ะ คอมแอร์รถ Toyota Revo ช่างจัดการประกอบชุดคัดแอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมใหม่ก็เลือกใช้ ND Oil 8 มาตรฐานเดนโซค่ะ ช่างจัดการประกอบแผงแอร์ประกอบคอมแอร์ใหม่ค่ะ ช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้ต่างๆเข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะ และเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ก็ตัวนี้ติดเป็นตะแกรงแบบนี้ก็ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติค่ะ ตู้แอร์ก็จัดการล้างความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ประกอบตู้แอร์ลงรถเรียบร้อย Expansion Valve พร้อมกับเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำให้ใหม่ค่ะ ช่างจัดการใส่กรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ช่างจัดการยกตู้แอร์ประกอบลงรถค่ะ รถ Toyota Revo ช่างจัดการประกอบอะไหล่ลงรถเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าภายนอกก็จัดการประกอบแผงแอร์ลงรถให้เรียบร้อยค่ะ ตัวแผงแอร์นะคะ ก็จะจัดการถอดออกมาล้างความสะอาด เช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบเคลียร์น้ำมันคอมภายในแผงออก จัดการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ให้ค่ะ ประกอบแผงลงรถนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ค่ะ ข้อต่อของระบบแอร์สายเข้าออก ของแผงแอร์ให้2ตัว ในส่วนของคอมแอร์ถอดออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม ถอดชุดคลัตช์แอร์เก่าออก ตัวคลัตช์แดง ล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอก เช็ครั่วไม่รั่วค่ะ จัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ เติมน้ำมันคอมใหม่ เปลี่ยนลูกยาง O-ring สายเข้าออกคอมให้2ตัว ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์จัดการล้างระบบเคลียร์น้ำมันคอมเก่าภายในออกทิ้งให้หมดค่ะ แป๊บน้ำยาแอร์เส้นนี้ก็จัดการล้างระบบภายในให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเดินมาจุดนี้นะคะ เข้าตัว Expansion Valve ค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อหน้าหลัง Expansion Valve ให้4ตัว เปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้1ตัวค่ะ ภายในรถก็จะมีถอดหน้าปัดนำตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วตู้แอร์เก่ารั่วจัดการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ พร้อมกับกรองแอร์เปลี่ยนลูกยาง O-ring ตามข้อต่อของระบบแอร์ให้ใหม่ค่ะ ช่างจัดการประกอบหน้าปัดให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็จัดการเช็ดทำความสะอาดให้ และคันนี้มีติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้ด้วยนะคะ ตรงช่องลมวนภายนอกค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนดูด สุญญากาศภายในระบบให้ออกให้หมดนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาแอร์และดูค่าการทำงานค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ Toyota Revo คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่น เดินเบาเปิดฝากระโปรงรถ จอดอยู่ในร่ม ค่ะด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 220 ค่ะ คอมแอร์ตัด คอมแอร์ตัดด้าน high จากเข็มจะดีดลง ด้าน low เข็มจะดีดขึ้น คอมแอร์ทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ค่าความร้อนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ 7 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 30 องศาค่ะ ได้อยู่ที่ 6 องศา คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงานที่ 7 องศาค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติเสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่0 สปีดพัดลมอยู่ที่ประมาณ 2 ค่ะ ความเย็นวัดออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 7 องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ 29 องศาค่ะ ตัวสปีดพัดลมนะคะ เปิดอยู่ที่ 3 ค่ะ ลงมาได้ที่ 6 องศาค่ะ รถผ่านการใช้งาน 135252 หรือ 135,252 กิโลเมตรค่ะ ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ช่างจัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ด้าน high และด้าน low ให้ครบทั้งสองด้านค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ
สภาพน้ำที่ไหลออกมานะคะ ก็จะดำเป็นแต่เศษฝุ่นเศษดินที่อุดตันแผง ท่อน้ำแผงแอร์ไว้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่เก่าของรถ Toyota Revo ค่ะ ก็จะมีตู้แอร์นะคะ ที่รั่วซึมเป็นด้านข้าง Expansion Valve กรองแอร์ ไส้กรองไดเออร์ ประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ ชุดคลัตช์แอร์ และมีลูกยาง O-ring ข้อต่อของระบบแอร์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Toyota Revo ค่ะ